สวัสดีครับผมเกลือ กิตติเชวกุลนะฮะวันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Blinks ผมเองนะฮะเป็นอาหารเสริมที่เรียกว่า เพื่อดวงตาของคุณ คือตัวนี้เกิดจากปัญหาของผมเองฮะ คือช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมักจะมีอาการแสบตาน้ำตาไหลผมเชื่อว่าหลายคนเป็นเพราะว่าโลกเราทุกวันนี้เราผูกพันอยู่กับจอมือถือนะจอโทรทัศน์แสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์ไหนจะกลางวันเนี่ย ยู วี มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะทำให้ส่งผลทำให้ตาของเราเนี่ยมันแห้งครับจอประสาทตาของเรามันก็เหนื่อยล้าทำให้บางครั้งเนี่ยเวลามองภาพมันเป็นภาพเบลอๆก็มีบางครั้งเราแสบตาน้ำตาไหลก็มีก็เลยมาลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งช่วยรักษาอาการนี้ได้อย่างแน่นอนเลยฮะที่สำคัญที่มันเพิ่มเติมคือตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นทำไมต้องนอนหลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเมื่อเรานอนหลับได้ง่ายขึ้นเนี่ยสมองของเราเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะส่วนประสาทที่มันรับสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นเนี่ยนะฮะก็ได้พักผ่อนได้รีบูตมากขึ้นฉะนั้นอาการจากเรื่องของการเป็นตาแห้ง ตาขี้เกียจคือกระพริบตาน้อยลงอะไรเงี้ยมันทำให้อาการแสบตาตรงนี้มันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะและที่สำคัญมันมีตัวเสริมในเรื่องของช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยเรียกได้ว่าเม็ดเดียว ช่วยได้เยอะครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะฮะกับผลิตภัณฑ์ Blinks นะฮะเพื่อดวงตาของคุณครับ